พ่อให้โอวาทลูกหรือแม่ให้โอวาทลูกให้ข้อเตือนใจกับลูกๆโดยปล่อยโดยยกปัญหาขึ้นมาแล้วให้ลูกมีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นมั่ง ถ้าจะว่าไปแล้วเป็นเรื่องของว่า พ่อน่ะ พูดให้ลูกฟังสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ลูกมีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นมั่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืมเอากันขนาดนั้นนะพอ ถ้าให้มันแสดงความคิดเห็นมากเดี๋ยวถ้าลูกมันจะสอนพ่ออันแล้วมันจะเละนะ ก็มาถึง ข้อที่แปด เวลาที่ควรสนทนา <coughs> เวลาที่ควรสนทนาธรรม สำหรับเวลาที่ควรแก่การสนทนาธรรมเนี่ย ไม่สามารถจะให้เป็นกฎตายตัวลงไปได้ ได้แต่ว่าอย่างนี้ สำหรับในบุคคลอื่นที่ไม่ใช่อยู่ในครอบครัวของเรานะ ก็เลือกเอาตาเลือกกำหนดเวลาเอาตามสมควร แต่ว่า ถ้าเป็นบุคคลในครอบครัวของเราแล้วก็ มีเรื่องใหญ่สักหน่อยที่จะต้องทำความเข้าใจกันวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วแต่งงานแต่งการแล้วถึงยังไม่เป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเตรียมละนะ มีข้อเสนอจากอาตมาอย่างนี้ เป็นข้อเสนอที่ ได้จากประสบการณ์มา อย่างที่เล่าให้ฟัง เมื่อตอนต้นว่า เมื่อก่อนนี้ เคยเห็นเคยประสบกับตัวเองมา นั่นแหละ พอ หลังจาก พออย่างวันเสาร์วันอาทิตย์อย่างเนี้ย เด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียน อ้าว คุณย่าคุณยายคุณปู่คุณตาแกก็ เหลาตอกสานกระบุงสานตะกร้าของแก เอาเรียกเด็กๆมาช่วยทำไอ้โน่นทำไอ้นี่อยู่รอบๆแกแล้ว แล้วแกก็เล่านิทานแล้วแกก็ตั้งหัวข้อ โน่นหัวข้อนี่มาให้ลูกหลานว่ากันไปถกกันไปเถียงกันไป อันนั้นเป็นการสนทนาธรรมแบบ เอ่อ ปู่สอนหลานปู่เอ่อทวดสอนเหลน ทีนี้ไอ้อย่างนั้นเราเรียกมาไม่ไม่สามารถจะเรียกกลับมาได้แล้ว แต่ว่าสิ่งที่น่าจะเรียกกลับมาได้ตอนนี้คือ การสนทนาธรรมในระหว่างครอบครัวเนี่ย คือตั้งแต่ปู่ย่าตายายของเราแล้วนะ ท่านตั้งข้อสังเกตมาแม้ท่านไม่ได้เรียนจิตวิทยาแต่ว่า เออท่านก็คุ้นกับพุทธศาสนามาดี ท่านรู้จักว่าสิ่งใดควรไม่ควร คือบุคคลพอเรามีลูกแล้วเนี่ย คนส่วนมากสมัยนี้ พอมีลูก ก็เริ่มห่วงว่าเออ ลูกมันจะโตขึ้นมาทุกวันทุกวันจะต้องเก็บเงินสะสมเอาไว้ เพื่อว่าเป็นค่าศึกษาของลูกจะได้ส่งให้มันเรียนไป มันสูงสูงขึ้นไปละ จบมัธยมก็จะเอาเตรียมอุดม จะให้มันได้ปริญญาอันโน้นอันนี้ปริญญาเมืองไทยได้แล้วก็อยากให้ปริญญาต่างประเทศก็ว่ากันไป พ่อแม่เดี๋ยวนี้มองมาที่จุดนี้ เลยบางทีก็เลยมุ่งที่จะ หาเงินหาทองสะสมไว้ให้ลูกมากๆเลยเกิดจุดบอดขึ้นมา คือเช้าก็รีบไปทำงานเย็นก็บางทีก็ทำงานล่วงเวลามีโอเวอร์ทง overtime ก็เลยกลับบ้านดึกดึกดื่นดื่น เลยกลายเป็นว่าบางทีในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยพ่อแม่ลูกบางทีไม่เคยมีโอกาสได้เจอหน้าพร้อมๆกัน สักที ซึ่งนี่เป็นจุดบอด จุดบอดยังไง คือตามธรรมดาเด็กๆลูกๆเนี่ยนะ เอาตั้งแต่ห้าขวบเจ็ดขวบขึ้นไปนี่แหละ ไม่ใช่ว่าแกไม่มีความคิดนะแกก็มี อะไรผิดอะไรถูกอะไรควรไม่ควรแกก็พอรู้มั่ง ไม่ใช่แกไม่รู้เอาซะเลย เช่นยกตัวอย่าง เอาเธอแม้แกจะห้าขวบเจ็ดขวบนี่แหละ เด็กเขาก็รู้นะว่าการสูบบุหรี่ไม่ดี การลักสตังค์แม่นี่ไม่ดี รู้ แต่ว่า ถ้า แกได้แอบไปสูบบุหรี่สักสามครั้ง โดยผู้ใหญ่จับไม่ได้ ทีนี้ล่ะเกิดเรื่องล่ะ ไอ้ครั้งแรก แกไปสูบมาแกรู้ด้วยตัวของแกเองเลยว่ามันผิด แล้วแกจะมีพิรุธ ครั้งที่สองถ้าผู้ใหญ่จับไม่ได้พิรุธก็มีแต่ชักน้อยลง ครั้งที่สามถ้าผู้ใหญ่จับไม่ได้อีกพิรุธแทบจะหาไม่เจอ เพราะมันชักจะเคยชิน พอครั้งที่สี่ทำผิดแล้วจับครั้งที่สี่ปล่อยให้แกทำผิดถึงครั้งที่สี่แล้ว คราวนี้ไม่มีพิรุธ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของแกซะแล้ว หาไม่เจอแล้วทีนี้ ไปขโมยของเพื่อนมา ถึงสามครั้งโดยจับไม่ได้ครั้งที่สี่สบายแล้วอย่าไปหาร่องรอยเลย ได้โกหกมาสองหนสามหนแล้ว พ่อแม่จับไม่ได้ถ้าครั้งที่สี่ท่านี้เราไม่ต้องมาจับละ โกหกเป็นไฟได้ละ ไปแอบสูบฝิ่นแอบสูบเฮโรอีนไปแอบสูบกัญชามาไอ้สามครั้งแรกนี่มีพิรุธครั้งที่สี่ไม่มีมันหมดมันเคยชิน เพราะมันมาเคยชินถึงจุดนี้แล้วเนี่ย <coughs> แม้วันหลังไปจับได้เข้าก็แก้ไม่ตกเพราะมันเป็นนิสัยซะแล้ว แก้ไม่ตก พ่อแม่หลายๆคน ได้เสียลูกไปก็เพราะว่าไม่ได้ควบคุมใกล้ชิด เป็นรู้ว่าลูกมีความผิดทำความชั่วเอาเมื่อหลังจากที่ลูกนะได้ประพฤติอย่างนั้นไปเป็นเดือนแล้วเป็นปีแล้วแก้ไม่ตก โบราณแก้ยังไง โบราณแก้อย่างนี้ แก้โดยการสนทนาธรรม สนทนาธรรมนี่แหละ ท่านแก้ ท่านเอาเวลาไหนมาสนทนาธรรมในครอบครัว ในวันหนึ่งอาหารเรามีอยู่สามมื้อ เราพ่อแม่ลูก จะมีงานเร่งด่วนหนักหนาสาหัสยังไงก็ตาม ต้องหาเวลาให้ได้ว่าในวันหนึ่งเนี่ยจะต้องมีมื้อหนึ่ง ที่พ่อแม่ลูกกินข้าวร่วมโต๊ะกัน ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกต้องมีมื้อหนึ่ง ที่กินข้าวร่วมโต๊ะกัน ถ้าไม่งั้นแล้วลูกไปทำผิดทำพลาดอะไรมาพ่อแม่จะจับไม่ได้ ยกตัวอย่าง เอาละไอ้ข้าวมื้อเช้านะอาจจะรีบ ต่างคนต่างต้องรีบไปทำงานจะรีบไปโรงเรียน ไม่มีโอกาสได้คุยกันเอ้า ก็ยกไว้ ก็มันไม่รู้จะทำยังไงแต่บางคนเขาก็แก้ได้เหมือนกัน มีโยมบางคนเป็นปัญหาเรื่องนี้ วันนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเอาไปแก้ด้วยวิธีที่เออเออเข้าท่าดีเหมือนกัน เขาแก้ได้มั่ง พอตามส่วน คือไม่สามารถจะสนทนาธรรมโดยตรงแต่ว่ากึ่งกึ่งทำไงล่ะ ที่อาตมาเทศเทศเอาไว้ก็ใส่ไว้ในเทปนั่นนะ วันไหนลูกมีปัญหาธรรมะอะไรถามเขาก็จะคุยกันในในรถยนต์นั่นแหละในรถที่ไปส่งลูก พอถึงปัญหาไหนแม่ก็คว้าไอ้ตลับเทปน่ะ ใส่เข้าไป เอาลูกถามแม่ก็เนี่ยคำตอบของหลวงพ่อทัตตะท่านให้ไว้แล้วเอาฟังเอาเออเขาก็พอแก้ขัดไปได้แต่ว่า ยังไม่ใช่วิธีที่สมบูรณ์ เมื่อเช้า โอกาสจะสนทนาธรรมไม่ค่อยมีแต่ว่าอาจจะแก้ขัดด้วยการ เอาฟังธรรมฟังเทปธรรมะไปขณะที่เอาลูกไปส่งโรงเรียนอ่ะพอได้ อันที่สองมื้อกลางวันนี่ไม่มีสิทธิ์นะพ่อแม่ลูกอยู่ที่อยู่กันคนละแห่งเลย โอกาสพร้อมหน้ากันไม่มี ก็จะมีกรณีมื้อที่สาม มื้อเย็น พ่อแม่ลูกยังไงยังไงต้องหาโอกาสมาให้พร้อมหน้ากันให้ได้ ถ้ามันเกิดไม่ได้ขึ้นมาจริงๆอย่างน้อยต้อง คุณแม่จะต้องมาเป็นหลักที่บ้านกินข้าวพร้อมๆกับลูกแล้วคุณพ่อเป็นหลักที่บ้านกินข้าวพร้อมกับลูกๆไม่ใช่ปล่อยให้ลูกๆกินกันเอง ถ้าปล่อยลูกๆลำพังอย่างนี้ ลูกไปทำผิดทำพลาดอะไรที่โรงเรียนมาเนี่ย ไม่มีทางจับได้เลย แต่ว่าถ้ามีผู้ใหญ่มีคุณพ่อหรือคุณแม่มานั่งควบคุมอยู่นี่ มีพิรุธอะไรเดี๋ยวก็จับได้ มันจะจับได้กันที่โต๊ะอาหารนั่นนะ จับได้กันตรงนั้น เราก็ แก้ไขกันไปอบรมกันไป อบรมมื้ออาหารดียังไงมันหนีไม่ได้ หนีแล้วมันอด มันจะยังยอมทน ยิ่งมีลูกหลายคนลูกสี่คนห้าคน พอมีเรื่องอะไรก็ไปแก้ทีละคนเราก็ตาย อ่ะพอถึงมื้ออาหารก็มาว่ากันนะมาประชุมพร้อมก็พูดทีเดียวให้มันจบไปเลย อบรมลูกมื้ออาหารนี่มีความจำเป็น ใครยังไม่ได้ทำ ไปทำเสีย ไม่งั้นเดี๋ยวลูกเต้ามี สามคนสี่คนห้าคน เอาดีไม่ได้สักคน แต่ว่าจะทำอย่างเนี้ยถึงมื้ออาหารพยายามให้มันพร้อมหน้ากัน มีเรื่องมีราวอะไรก็เทศกันก็ว่ากันที่โต๊ะอาหารเนี่ย แล้ว มันจะเป็นการปลูกฝังคุณธรรมที่ดีไว้ให้กับลูก มุ่งเอาแต่หาเงินหาทองเตรียมไว้ให้ลูกโดยไม่ปลูกธรรมะเอาไว้ เงินทองอันนั้นน่ะถ้าลูกไปติดเฮโรอีนซะแล้วเงินร้อยล้านก็ไม่มีประโยชน์ ความประพฤติดีๆคุณธรรมดีๆที่ฝังที่ปลูกฝังไว้แล้วในใจมันมีค่ากว่าเงินเป็นร้อยล้านพันล้านนะ พระพุทธเจ้าเรียกว่าอริยทรัพย์ คือทรัพย์ที่ติดตัวข้ามภพข้ามชาติไปได้ แล้วมันก็จะเป็นหางเสือ ของชีวิต ที่จะทำให้เส้นทางชีวิตของเราไม่คดไม่งอ แต่ว่า ถ้าไม่อบรมลูกตอนนี้รอให้มันโตขึ้นก่อนมันไปเกะกะเป็นซะแล้วไปได้นิสัยไม่ดีจากเพื่อนๆมาซะแล้ว มาอบรมวันหลังไม่ได้เกิดประโยชน์เลย เงินร้อยล้านพันล้านก็สูญเปล่า ไม่เกิดประโยชน์หรอก นะ อันนี้ก็ขอฝากเอาไว้กับ พ่อแม่ผู้ปกครองทุกๆคน แล้วก็ สำหรับท่านที่แต่งงานแล้วยังไม่มีลูก หรือว่า กำลังคิดจะแต่งงานนะครับ อันนี้ก็ขอฝากไว้เลย ว่านี่เรากำลังจะต้องเป็นพ่อเป็นแม่คนต่อไปข้างหน้า ศึกษาธรรมะเสีย ในเรื่องของความรักเรื่องของเพศ ไม่ช้ามันก็จืดมันก็จางแต่ว่าคุณธรรมนี่แหละ ที่มันจะผูกใจกันไปจนตายผูกกันข้ามภพข้ามชาติ ศึกษากันเสีย สนทนาธรรมกันให้มันรู้จักนิสัยใจคอกันจริงๆถ้ามันไปกันได้ก็จะได้ไปด้วยกันถ้าไปกันไม่ได้ก็เอ้า แยกทางกันตั้งแต่ต้นมือตั้งแต่มันยังไม่มีลูกไม่มีเต้ายังไม่ได้แต่งงาน มันจะได้ไม่ไปเพาะปัญหาข้างหน้า นะอันนี้ก็ขอฝากเอาไว้ แล้วก็หัวข้อที่เก้า การนำเรื่องที่ได้สนทนาไปปฏิบัติ การนำเรื่องที่ได้สนทนาไปปฏิบัติ คือข้อนี้ก็ไม่มีอะไรมากละที่ยกมาเป็นหัวข้อต่างหากนี่ ก็ต้องการจะเน้นเอาไว้ว่า นี่ฟังธรรมแล้วก็ดี สนทนากันแล้วก็ดี จนกระทั่งมันเกิดปัญญาขึ้นมา ได้ความรู้มาแล้วเนี่ยแล้วไม่เอามาปฏิบัติเนี่ยก็ไม่รู้จะได้ความรู้เอาไปทำอะไรกัน ไอ้ความรู้ทางด้านวิชาการน่ะ ได้เรียนมาเรียนเอามาแล้วบางทีโอกาสจะปฏิบัติมันไม่ค่อยจะมีเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือมันไม่ไม่พร้อม แต่ในเรื่องของการของในเรื่องของธรรมะเนี่ย เวลาปฏิบัตินี่มันไม่ต้องมี อุปกรณ์อะไรทั้งสิ้น ตัวของเรามันเป็นอุปกรณ์อยู่ในตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นรู้แล้วก็เอาตัวของเราที่รู้แล้วเนี่ยมาปฏิบัติให้ดี ทำให้ได้ตามนั้น แล้วมันจึงจะสมกับที่อุตส่าห์ไป สนทนาธรรมกัน ก็มาเจอมาถึงหัวข้อสุดท้าย หัวข้อที่สิบ มงคลที่เกิดจากการสนทนาธรรม หนึ่ง ทำให้จิตเป็นกุศล ทำให้จิตเป็นกุศล อย่างน้อยที่สุดก็ มาได้คิดถึงไอ้เรื่องดีๆ อันที่สอง ทำให้เกิดไหวพริบปฏิภาณขึ้น ทำให้เกิดไหวพริบปฏิภาณดีขึ้น อันที่สาม ทำให้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดขึ้น ไอ้ความฉลาดกับปฏิภาณไม่เหมือนกันนะ ความฉลาดเป็นเรื่องของความรอบรู้แต่ว่าบางคนฉลาดสารพัดแต่ว่าปฏิภาณ มันไวไม่ทันใจ ปฏิภาณเป็นส่วนหนึ่งของปัญญาแต่ว่ามันก็ไม่มันก็ เอ่อเป็นส่วนพิเศษของปัญญานะ คนสองคนอาจจะมีปัญญาเท่ากันแต่ว่าบางคนอาจจะปฏิภาณดีกว่า อันที่แต่ว่าคนที่ ได้ผ่านการสนทนาธรรมมามากๆเนี่ย มันจะได้ข้อคิดในแง่มุมต่างๆจากคนโน้นคนนี้ แล้วมันจะเป็นบ่อเกิดของปฏิภาณ ประสบการณ์มันมากปฏิภาณมันจะดี <coughs> อันที่ห้า ธรรมะที่ฟัง อันที่สี่ ทำให้ได้ยินได้ฟังธรรมะ ที่ตนยังไม่ได้ฟัง อันที่ห้า ธรรมะที่ฟังแล้วยังเข้าใจไม่ชัด ย่อมเข้าใจชัดขึ้น อันที่หก บรรเทาความสงสัยเสียได้ อันที่เจ็ด ทำความเห็นผิดให้ถูกได้ อันที่แปด จิตของผู้ฟังย่อมผ่องใส อันที่เก้า เป็นพลวปัจจัยให้เกิดประโยชน์สาม อันที่สิบ เป็นการรักษา ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวทเอาไว้ ปริยัติคือพระพุทธศาสนาภาคทฤษฎี ปฏิบัติคือวิธีการปฏิบัติธรรมหลังจากที่ ศึกษาภาคทฤษฎีมาแล้ว ปฏิเวทคือก็ได้รับผลของการปฏิบัติธรรมนั้นๆ ข้อที่สิบเอ็ด เป็นการให้ธรรมะเป็นทาน เป็นการให้ธรรมะเป็นทาน สิบสอง ทำให้พระพุทธศาสนารุ่งเรืองต่อๆไป อันที่สิบสาม เป็นการรักษาประเพณีอันดีงามของพระอริยเจ้าไว้ ในสมัยพุทธกาลเนี่ย เวลาแม้แต่พระอรหันต์เอง ต่างหมดกิเลสแล้วก็จริงอยู่ แต่ว่าเมื่อมีเวลาว่าง เมื่อมีเวลาว่างนะ ท่านจะ นิมนต์องค์โน้น องค์โน้นมีความเชี่ยวชาญทางด้านวินัยก็อาราธนาให้องค์โน้นเทศนาเรื่องวินัยให้ฟัง แล้วก็ซักถามกัน เออการสนทนาธรรมนี่ถือเป็นอริเป็นถือเป็นประเพณีนะ ยิ่งกว่านั้น อันนี้ได้เคยเห็นมา เมื่อก่อนเนี่ยตอนเป็น เด็กๆ ผู้ใหญ่เขาเวลาคืนเดือนหงาย เนื่องจากสังคมไทยสังคมชนบทมันอยู่กันเป็นกลุ่มๆเป็นหย่อมๆหมู่บ้านหนึ่งก็มันมีลานประจำหมู่บ้านเลยเขาก็มาชุมนุมกัน หมู่บ้านไหนเนี่ย ที่ผู้นำหมู่บ้านเป็นคนที่ตั้งอยู่ในธรรมแล้วก็ เขามันรวมวงสนทนากันแล้วเนี่ย มันเกิดประโยชน์จริงๆยกตัวอย่างให้ฟัง เช่น พอมันรวมกันแล้วบางวันคืนเดือนหงายๆเนี่ย เขาจะตั้งกติกากันเลยพวกเราลองเอาไปใช้ดูมั่งก็ได้ เขาจะตั้งกติกากันว่าเอาล่ะ ไอ้เราแต่ละคนเนี่ยนะ ก็เข้าวัดก็เคยบวชกันมา ผ่านชีวิตกันมาคนละเยอะๆไอ้ความดีเราก็ทำกันมาคนละไม่น้อย ไอ้ความชั่วก็คงมีกันอีกไม่น้อยเหมือนกัน แต่ว่าไอ้ความชั่วก็เป็นสิ่งที่เรารู้แล้วว่าเราจะต้อง พยายามละให้ได้ ส่วนความดีน่ะ ก็เป็นสิ่งที่จะต้องพยายามทำให้ได้เยอะๆอ้าว ใครมีความดีอะไรอยู่ในตัวเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังมั่งคนละเรื่องนี่ยกตัวอย่าง เขาจะไล่กัน เป็นรายคนไปนะใครมีดีอะไรมั่ง เช่นยกตัวอย่าง คนแรกเขาก็อาจจะเล่าให้ฟัง ว่าเขา แม้การศึกษาจะไม่มากจะไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่คุณธรรมประจำใจของเขาก็คือ ทุกครั้งที่เขาได้ นะ ขาย สังคมชาวนาชาวไร่ ทุกครั้งเนี่ยได้เงินได้ทองมาจะเกิดจากการ ทำไร่ไถนาก็ตาม จะเก็บฝักหักจะเก็บผักหักฟืนอะไรมาขายก็ตาม ทุกครั้งเนี่ย ที่มีรายได้เข้ามาในครอบครัว คุณธรรมของเขาก็คือ จะเอาเงินทอง ก้อนแรกนะส่วนหนึ่งเอาไปให้แม่ใช้ก่อนนึกถึงพ่อถึงแม่ก่อนเอาไปให้ท่านใช้ ให้ท่านไม่ขาดมือ เหลือนอกนั้นเขาจึงจะเอามาใช้ อ่า นี่เป็นคุณธรรมของเขา เคยได้ยิน โยมคนหนึ่งแกคุณธรรมของแกเขาบอกว่า แกเองแกก็ไม่ค่อยได้รู้หนังสือหนังหาอะไร แต่ว่า เคยได้ยินพระท่านบอกว่า คนที่เอ่อเคยได้ยินว่า พระโกณฑัญญะน่ะ ที่ได้มาเป็นเอ่อมาเป็น พระอรหันต์เป็น ได้ได้ได้เห็นธรรมเป็นองค์แรกในพระพุทธศาสนาเนี่ย มาเป็นพระอริยสงฆ์องค์แรกในพุทธศาสนาเพราะว่าพบในอดีต รู้ว่าสิ่งใดเป็นความดี สิ่งใดเป็นบุญกุศล จะรีบทำสิ่งนั้นก่อน เช่น พอถึง พอทราบว่ามีการเทศที่ไหน พระอัญญาโกณฑัญญะพบในอดีตพอทราบว่ามีการเทศที่ไหนท่านจะรีบไปถึงวัดนั่นก่อนเป็นคนแรก ไปจัดการปัดกวาดเช็ดถูที่ศาลาให้เรียบร้อย เพื่อให้ผู้ที่เขาจะเทศนะ ได้เทศโดยสะดวกคนอื่นก็มาได้ได้ฟังได้สะดวกสบาย ได้ทราบข่าวมีที่ไหนมีการทำทานกัน ท่านก็จะไป เอาสิ่งของไปทำทานเป็นคนแรกเลยนี่พระอัญญาโกณฑัญญะมีปกปกติทำอย่างนี้ พบในอดีต เพราะฉะนั้นภพนี้มา ท่านจึงได้มาเป็น พระอริยเจ้าองค์แรกในพระพุทธศาสนา พอพระพุทธเจ้าเทศปฐมเทศนาจบปั๊บพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นพระโสดาบันทันทีเลยก่อนคนอื่นเลย ที่นี้ จากความที่เคยได้ยินได้ฟังมามากอย่างนี้ เพราะฉะนั้นแกถือเป็นหลักปฏิบัติเลยว่า ไอ้ผลไม้แกทำไร่ ผลไม้ชุดแรกที่ออกในบ้านในที่แกปลูกน่ะ ชุดแรกที่ออกในฤดูกาล ชุดแรกที่ออกมาแล้วก็ แกบอกแกยังไม่เคยไม่เคยได้ขายสักที รีบเอาไปถวายพระหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาที่เคารพก่อน เหลือนอกนั้น เอาไป ไปบูชาพ่อแม่กับปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณ บอกไม่ได้ขายแล้วไอ้ชุดแรก ไปขายเอาไอ้ชุดที่สอง บอกไปบูชาธรรมเสียก่อนเป็นชุดแรก แล้วชุดที่สองมันก็ค่อยเป็นเรื่องของการเลี้ยงชีพของแก นี่คือคุณธรรมของแก และแกก็ได้ผลสมใจว่า พอแกอายุมาป่านนี้แล้วอายุห้าหกสิบเข้ามาแล้วเนี่ยปรากฏว่าลูกๆแกก็เหมือนกันทำกับแกอย่างนั้นแหละมันแยกครัว ลูกๆเต้าๆไปแต่งงานแต่งการกันไปแล้ว แต่ว่าเวลามันได้อะไรมาแล้วก็มันจะนึกถึงแกเป็นคนแรกรีบเอามาให้แกก่อนอันนี้เป็นผลบุญทันตาเห็นแกในชาตินี้ เขาทำเหมือนอย่างที่แกทำกับ พ่อของแก พูดง่ายๆอาจจะลูกๆของแกเห็นแกทำไว้กับปู่เพราะฉะนั้นมันก็เลยมาทำกับแกซึ่งเป็นพ่อ เออ นี่คือคุณธรรมของเขา ความดีของเขา เขาจะยกแต่ละข้อละข้อขึ้นมาคุยกัน แล้วไม่ซ้ำ เป็นเด็ก แม้เราไม่รู้อะไรมากฟังแล้วมันไม่ซึ้ง แต่ว่ามันก็มันก็ฝังใจ เขาไม่มีทีวีจะดูเหมือนเราในยุคนี้ แต่ว่านี่เป็นทีวีเคลื่อนที่เป็นทีวีที่สามารถสร้างขึ้นในบ้านในบ้านได้ เอามารวมกันเข้าแล้วก็มีข้อดีๆเนี่ยที่จะมาแจกจ่ายกัน แต่ในทางตรงกันข้ามนะถ้าหมู่บ้านไหน หัวหน้าหมู่บ้านหรือสมาชิกในหมู่บ้าน เป็นคนขี้เหล้าเมายา พอตกเย็นก็ร่ำสุรากันพอตกดึกก็เสียงด่ากันละทีนี้ บางทีก็เตะต่อยตีกันว่ากันให้เคละกันไป ก็แล้วแต่ว่าใครอยู่ใน ในหมู่บ้านอย่างไร อยู่ในหมู่บ้านที่เป็นธรรมก็ก็ได้ยินเรื่องที่เป็นธรรม นะ นี่เป็นอย่างนี้ พวกเรา ที่จะแต่งงานก็ดี ที่แต่งแล้วยังไม่มีลูกมีเต้าก็ดี หรือมีลูกมีเต้าแล้ว ยังเล็กอยู่หรือโตแล้วก็ตามนะเคยสนทนาธรรมกันบ้างแล้วหรือยัง ถ้ายัง เอาเถอะทีวีอยากจะดูก็ดู แต่พอหมดข่าวแล้วก็ปิดเสียไอ้เรื่องเริงรมต่างๆก็ไม่เอาละ แล้วก็หันหน้ามาสนทนาธรรมกันบ้าง มันจะทำให้ลูกเต้าของเรา มันดีขึ้น สมาชิกในประเทศของเรามันดีขึ้นบ้านเมืองจะได้ร่มเย็นเป็นสุขนะ โอกาสที่จะสนทนาธรรมกันในครอบครัวที่เห็นง่ายๆมีอยู่สองจังหวะ จังหวะหนึ่งคือมื้ออาหารเย็น อีกจังหวะหนึ่งคือหลังจากอาหารเย็นแล้วไอ้เวลาที่ สองทุ่มสามทุ่มนั่นนะก่อนที่จะง่วงนะ อย่าไปเสียเวลาให้กับทีวีมันมากเกินไป เพราะส่วนมากมันเป็นอบายมุข แล้วเป็นอบายมุขที่ส่งมาถึงเตียงนอนเลยด้วย ก็ขอฝากเอาไว้ในเรื่องของการสนทนาธรรม ได้พยายามหาตัวอย่างดีๆในพระไตรปิฎกแต่ว่ามันไม่ถูกใจเพราะฉะนั้นมงคลนี้จะไม่ยกตัวอย่างละนะ มันยังไม่ถูกใจตัวอย่างมีตั้งเยอะแต่มันไม่ถูกใจไม่เอา ขณะนี้สามโมงสิบนาที ยังพอมีเวลาอยู่บ้าง ใครมีปัญหาข้อข้องใจอะไร เกี่ยวกับมงคลนี้ก็ดีมงคลที่แล้วแล้วมาก็ดี อ่ะเอามาสนทนากัน